สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะมาอัดเกม นี้ครับ The Presentation Experience <coughs> ถ้าเสียงผมแปลว่า มันผมจะเป็นไข้นิดหน่อย ภารกิจเดียวของผมก็คือ การที่ผมต้องออกไปพูด
Subscribe to
ข้างความ
or have bad luck.
โอ้ สกินดีเฮ้อเฮ้อ ต้องกินเย็นนะ
I think I have to fart to make this fart not stink so bad.
โยนใส่ครูเลย เก้าเก้าเฮ้อกินเย็น ได้สี่ได้สี่ดาว โอ้ my god โอเคผมไปแล้วนะครับครู มีพื้นที่แน่ไม่มี ไม่รู้เนาะ ไอ้นี่ โอเคเราไปเดินกันต่อ ผมจะไปเข้าห้องน้ำ กลับที่นั่งเหรอ
Why are you running? Why are you running?
ตลก ถึงเดี๋ยวผมจะ <coughs> ผมจะทำอะไรดี
Why are you fooling me?
โอ้มีด้วยเหรอ
Yippee!
นอนละ
Why are you running? Why are you running? Um, what the Sigma?
Subscribe or have bad luck.
แต่ละวัน
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
Is this a daycare center or what?
เรื่องแต่อะไรตลกตลก ผมไม่ห้า
Yes. No.
เพราะว่าเขาเกลียดมาก
Yes.
ไม่รู้ผมไม่ได้ดู ตลก
Yes.
Give it to me! Give it to me! Give it to me! Give it to me!
ครูไม่ต้องพูดครับผมเป็นคนเกรียน
Found It turns out it's a complete fraud. I hope I get home fast, or this game might be my last.
มีอะไรใหม่บ้างครับ ดูก่อน
Subscribe to or have bad luck.
Subscribe to or have bad luck.
เฮ้ย
Um, what the Sigma?
โอเค ผมใช้จนหมดเลย แล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย